สวัสดีค่ะ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะแม่ชีก็มาอัปเดตอาการของแม่ชีใหญ่ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะคะ ว่าตอนนี้เมื่อสักครู่นี้แม่ชีลองถามคุณหมอนะคะ ว่า อาการของแม่เป็นยังไงบ้างนะคะ คุณหมอบอกว่าแม่ติดเชื้อแบคทีเรียในเลือดนะคะ ตอนนี้ก็ให้ยาฆ่าเชื้ออยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้ออกโรงพยาบาลนะคะ มาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะคะ วันนี้ก็ประมาณ4 วันนะคะ ตอนนี้แม่ชีกำลังจะ ออกไปข้างนอกนะคะ ไปซื้อพวก สำลีพวกอุปกรณ์ทำแผลนะคะ ที่ต้องทำเองนะคะ เพราะแผลตรงนี้เราต้องทำเองนะคะ ตรงนี้คุณหมอไม่ได้ทำให้ แล้วก็ไปซื้อพวกเกี่ยวกับของใช้พวกอย่างเช่นกระดาษทิชชู่เปียกพวกทิชชู่แห้งอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็มาอัปเดตอาการให้ท่านผู้ชมฟัง ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้แม่ชีก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ หายใจไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ แล้วก็ รู้สึกอ่อนเพลียนะคะ ตอนนี้ก็มีอาการปวดหลังนะคะ เพราะว่าต้องอุ้มแม่ต้องยกต้อง พลิกตัวผู้ป่วยนะคะ คนที่เคยดูแลผู้ป่วยหรือว่าผู้สูงอายุก็จะเข้าใจสถานการณ์ดีนะคะ ว่าเป็นงานที่ค่อนข้างหนักอยู่พอสมควร แต่ก็ เราทำด้วยใจนะคะ เพราะเป็นแม่ของเรา เราไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ถามว่าเหนื่อยไหมก็ตอบตรงๆว่าเหนื่อยนะคะ แต่เราก็ทนได้นะคะ เพราะว่าตอนที่เราเป็นเด็กพ่อแม่ก็ เลี้ยงเรามาก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อย เราไม่ได้ไปทำงานเราดูแลแม่อย่างเดียว เรายังเหนื่อยขนาดนี้เลยนะคะ แต่พ่อแม่ต้องเลี้ยงทั้งลูกทั้งไปทำงานทั้งไปหาเงินนะคะ แล้วลูกก็มีหลายคนด้วย ท่านก็ยังทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องแค่นี้ถือว่าไม่หนักหนาเท่าไหร่นะคะ ถ้าเทียบกับตอนที่พ่อแม่เลี้ยงเรามาตอนที่เรายังเด็กนะคะ ทั้งทำงานหาเงินทั้งเลี้ยงลูกหลายคน ก็ยังสามารถจัดการดูแลลูกๆ ดูแลครอบครัวดูแลตัวเองได้นะคะ เราดูแลแม่แค่คนเดียวนะคะ แล้วยังไม่ได้ไปทำงาน แล้วยังมีเวลาอยู่กับแม่นะคะ เรายิ่ง ได้เปรียบเยอะ ถ้าเทียบกับ ตอนที่พ่อแม่เลี้ยงเราตอนเป็นเด็ก ไหนเราจะงอแงไหนเราจะพูดไม่รู้เรื่องอีกนะคะ เพราะว่าเรายังเป็นเด็กอยู่ แต่เราดูแล คนโตนี้ก็ถือว่าพูดรู้เรื่องแล้ว แม่ก็ไม่ได้งอแงนะคะ แต่ว่า เพียงแต่ว่าท่านในวัยชราท่านก็ ไม่มีแรงไม่มีกำลังก็แขนขาอ่อนนะคะ เราก็ต้องดูแล แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เราจะอยู่กับผู้ป่วย แล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ เราก็ต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างสูง เพราะว่า มันต้องมีความละเอียดอ่อนมากพอสมควร ต้องมีความใจเย็น มีความใจเย็นอ่อนโยนละเอียดอ่อนกับผู้ป่วยและผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจกับสภาพจิตใจของผู้ป่วยผู้สูงอายุด้วย เพราะว่าไม่มีใครอยากป่วย ไม่มีใครอยากเจ็บนะคะ แต่เมื่อได้มาอยู่ในสถานการณ์นี้แล้ว ก็มีอย่างเดียวก็คือต้องดูแลท่านให้ดี แล้วก็ให้กำลังใจท่านนะคะ ตอนนี้แม่ชีอยู่ฟุตบาทข้างถนนนะคะ อาจจะมีเสียงรถวิ่ง อาจจะเสียงดังหนวกหูหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ชีจะไปแล้ว เดี๋ยวฝนจะตกนะคะ พอดี ตอน นี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3แล้วนะคะ แม่ชีต้องขออภัยด้วย ไม่ได้พูดกันนานนะคะ วันนี้เราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแม่ชีจะเดินไป ก็ต้องใช้เวลาหน่อย เดินไปซื้อของ สำหรับวันนี้ก็คงพบปะกับ ญาติโยมท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะคะ <laughs> ตอนนี้แม่ชีก็เหนื่อยด้วย พูดไปแล้วก็เหนื่อยหายใจไม่อิ่ม แล้วก็ใส่หน้ากากผ้าปิดปากด้วยมันรู้สึกเหนื่อย แล้วตอนนี้คิดอะไรไม่ออกสมองตื้อไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ